ตำนานเมืองเวียงสะ พราหมณ์โมลีและพราหมณ์มาลาสองพี่น้อง พร้อมด้วยสองอาจารย์คือ พระพุทธคำเพียรและพระพุทธสาคร นำไพร่พลสามหมื่นคน เดินทางมาด้วยเรือสำเภา เพื่อค้นหาพระธาตุที่บันทึกไว้ในคัมภีร์ลังกาว่า ฝังไว้ที่หาดทรายแก้วและเหมาะแก่การสร้างบ้านแปลงเมือง พราหมณ์โมลีและพราหมณ์มาลาจึงเดินทางมาค้นหาหวังจะสร้างอาณาจักรหรือนครรัฐอย่างอินเดียสมัยนั้น กองเรือเดินทางมาขึ้นฝั่งที่ตะกั่วป่า แล้วล่องขึ้นมาตามลำน้ำตะกั่วป่า ข้ามเขาศก แล้วล่องลงตามลำน้ำคลองพุมดวงมาหยุดพักที่บ้านน้ำรอบ สร้างบ้านเมืองที่นี่เรียกว่ารวตี สถาปนาพราหมณ์โมลีเป็นกษัตริย์ เรียกว่าพระศรีธรรมโศกราช อยู่ได้ไม่นานเกิดไข้หาอหิวาตกโรคขึ้น ไพร่พลล้มตายเป็นจำนวนมาก จึงอพยพนำไพร่พลล่องขึ้นลำน้ำตาปีมาถึงที่แห่งหนึ่งมีลำคลองมาบรรจบกับแม่น้ำ มีหาดทรายสวยงามเหมาะแก่การตั้งเมือง จึงพักไพร่พลแล้วสร้างเมืองขึ้นเรียกว่าเมืองเวียงสะ แบ่งไพร่พลส่วนหนึ่งให้ออกไปสร้างนาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองเวียงสะ ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าทุ่งหลวง สร้างวัดให้ไพร่พลที่ออกไปทำนาเรียกว่าวัดนาพอ อยู่ได้ระยะหนึ่งก็เกิดไข้ห่าขึ้นอีกครั้งเป็นครั้งที่สอง จึงละทิ้งเมืองเพื่อหนีไข้ห่าขึ้นไปทางเหนือของ แม่น้ำตาปี เข้าลำน้ำสินปูนจนถึงเขาชวาปราบ อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ ตั้งเมืองที่นั่น เมื่อเห็นว่าไข้ห่าสงบดีแล้ว จึงกลับมาเมืองเวียงสะอีกครั้ง ต่อมาวันหนึ่ง พระเจ้าศรีธรรมโศกรู้หาดทรายแก้วที่ฝังพระบรมธาตุไว้ จึงอพยพผู้คนจากเมืองเวียงสะไปยังเมืองนครศรีธรรมราช ทำการแก้อาถรรพ์ แก้ภาพยนตร์ สร้างพระบรมธาตุเจดีย์ สร้างเมืองเป็นการถาวรที่นั่น ก่อนออกจากเมืองเวียงสะได้เขียนเป็นลายแทงไว้ว่า วัดจากคูตรอก มาออกคูพาย วัดจากพระนารายณ์ไปสู่พัทธสีมา วัดเข้าสามศอก วัดออกสามวา หยับเข้าไปเหล็กในแทงตา ถอยออกมากาขี้ใส่หัว คำพังเพยของเมืองเวียงสะ ตั้งดิน ตั้งฟ้า ตั้งหญ้าเข็ดมอน เมืองเวียงสะตั้งก่อนเมืองนครตั้งหลัง ถ้าเมืองนคร ล่มพังให้เอาเมืองเวียงสะไปกู้